ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม จัดใหญ่ให้กระหึ่ม เลือกคันที่ชอบ ถอยคันที่ใช่ FAST AUTO SHOW THAILAND and EV Expo 2023 งานจำหน่ายรถยนต์ใหม่ป้ายแดง รถยนต์ใช้แล้วคุณภาพดีมีรับประกัน รถยนต์ไฟฟ้าและเทคโนโลยีด้านยานยนต์แบบครบวงจร 5-9 กรกฎาคมนี้ ที่ไบเทคบางนา เข้าชมฟรี
นอกจากในโซนของรถใหม่นะครับรถยนต์ใช้แล้วรถยนต์ไฟฟ้าแล้วนะครับต้องบอกว่าภายในงานปีนี้ยังมีรถโบราณหายากนะครับบางคันเนี่ยต้องบอกเป็นคันเดียวในเอเชียนะครับมีกิจกรรม Sexy Car Wash นะครับแล้วก็คนที่อยากได้ accessory ดีๆสำหรับลูกรักของคุณครับ Kiddo Pacific ครับ มีเรื่องของคาร์ซีทเบาะนั่งเด็กครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Chicco Recaro Graco ต้องบอกว่าที่นี่มีหมดเลยนะครับมาลองดูได้มีตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึงโตแล้วเนี่ยนะครับเด็กต้องดูตามอายุน้ำหนักส่วนสูงครับมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำอยากจะได้การติดตั้งแบบไหนมีนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์อื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นรถเข็นเด็กนะครับสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายรถเข็นเด็กสำหรับพกพานะครับหรือจะเป็นเตียงเด็กแล้วก็มีของเล่นสำหรับเด็กด้วยนะครับใครที่เด็กๆชอบนะครับอย่างโคโค่เมลอนนะครับหรือว่าพาวเพโทอย่างเงี้ยมีของเล่นมาจัดโปรโมชั่นจัดแคมเปญเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยกับงาน Fast Auto Show Thailand and EV Expo 2023 ครับไบเทคบางนาครับนะครับต้องบอกว่ามีวันที่ 5-9 กรกฎาคม 5 วันครับใครที่มาไม่ทันพลาดโอกาสนะครับล็อกเอาไว้เลยแล้วคอยติดตามข้อมูลข่าวสารติดตามได้ทางเพจ Fast Auto Show ครับเพื่อปีหน้าจะได้ไม่พลาดงานดีๆแบบนี้ครับวันนี้หน้าที่ของผมหมดแล้วนะครับลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ